ลูกพ่ออยากกินขนมแล้ว เอามาหวัดดีก่อน เออ อีกข้างหนึ่ง เออ ข้าง หวัดดีกันดีๆ สิ เดี๋ยวก่อน อยู่นิ่งๆ ก่อน เหนื่อยละ เหนื่อยละ เดี๋ยวก่อน นั่งเรียบร้อย สวัสดีก่อนหนึ่งข้าง เปลี่ยนข้าง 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 เหนื่อย เหนื่อย หมดแรง เหนื่อย เหนื่อย นี่หิวเหรอ โอ้ย หิวละ รักกันก่อน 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 เออ หวัดดี หวัดดี หนึ่งข้าง สองข้าง อีกข้างหนึ่ง กราบขอกัน ขอ หนึ่ง สอง ทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง เหนื่อย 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 อ่ะ เลย เหนื่อยนะ เหนื่อย แม่เหนื่อย แม่เหนื่อย จริงเหนื่อย แม่ทำดูหูที่น่ารัก เหนื่อย เหนื่อย เอ้า นั่งเรียบร้อย เรียบร้อย ไหนเรียกจีโอ เดี๋ยวพี่หิวละ อ้าว กินได้แล้ว เออ อ่ะ พอ
แล้วนอนหลับสบายเลย อิ่มแล้วนอนสบายเลย เจ้าเชลฟี่ สุนัขคู่หูของไทยปนาชาแนล ฝากกดไลค์กดแชร์น้องเชลฟี่ด้วยนะครับ เย็บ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 